วันนี้ก็มาไหว้ขอพรที่โบสถ์ค่ะ โบสถ์เก่าแก่ของ Flinders Street ของเมลเบิร์นออสเตรเลีย เรามาประจำค่ะ พอไหว้เสร็จก็นั่งสมาธิรำลึกถึง เนาะอวยพรเนาะให้ชาวโลก จงสันติ เขาก็มีเทียนนะคะเนี่ย มีเทียนถ้าถ้าใครจะจุดก็ donate ก็ห้าดอลลาร์ค่ะ จุดเทียนแต่ก่อนเป็นเป็นแท่งยาวๆ แต่อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่เขาน่าจะเปลี่ยนใหม่ สาธุขอให้โลกสันติมีแต่ความดีต่อกันมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อย่าให้ชาวโลกต้องมีวิบัติ เรามาประจำนะคะมันนั่งรถมาต่อเดียวจากบ้าน สี่สิบห้า นาที ก็เดินลงมา Flinders Street ก็เดินออกมาก็เป็นโบสถ์เลย ตรงข้ามกัน ขอให้ยอดวิวสูงๆนะคะ ขอให้มีคนรักคนติดตาม นี่เขาก็เป็นโบสถ์คริสต์ค่ะ ก็เดินดูท่องเดินดู บางวันเขาก็มีอ่าซิมฟุซี่อะไรนะ มีมาเล่นดนตรีของ นี่แหละ โอ้ ก็พูดไม่ถูกกันเนาะ <laughs> เราชอบเข้ามานะเงียบสงบดี บางคนก็มาขอพร มาดูศิลปะอลังการงานสร้าง <laughs> แต่ก่อนก็มาแต่กับลูกค่ะมาคนเดียว มันก็ไม่เหมือนมากับลูกกันแหละ ไปคนเดียวก็สบายสบายอยู่แต่ว่าชินมากับลูก เดินดูเขาก็มีโชว์ข้าวของเครื่องใช้อะไรโบราณนะนะ ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีแหละ ก็พูดไม่ถูก ภาษาอังกฤษก็ไม่ท่อง <laughs> ตั้งแต่นู้นตั้งแต่ยังไม่มีอะไรน่ะ แรกเริ่มเดิมทีนะถ้วยสังคโลก สมัยนู้นน่ะ จานชามสังคโลกน่ะ หลายๆมุมค่ะ ดูหลายๆมุม ด้านหน้าด้านหลัง พากข้างในไม่ได้ เพราะว่าคนเขานั่งสงบกันก็เลยกลับมาพากที่บ้าน อันนี้ข้างหน้านะคะเนี่ย เป็น Flinders Street เป็นสถานี นี่เดินออกมาก็เจอเลยค่ะ ผู้คนสัญจร อันนี้เรามาบ่าย เราเรามาเที่ยงเนี่ย เที่ยงก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คนเดิน ทั้งนักท่องเที่ยว ทั้งคนเดินไปหาร้านกินข้าวเที่ยง อันนี้ก็ฝั่งตรงข้ามสถานีรถไฟ ก็เป็นโบสถ์นี่แหละ มีหลายมุม รถก็สวนกันไปสวนกันมา